ฟังประกาศ รถไฟ อี เอ็ม ยู จากสถานีวังเวียง ไปสถานีนครหลวงเวียงจันทน์
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ປະຕູລົດໄຟຈະປິດແລ້ວ ກະລຸນາຢ່າຢືນຢູ່ໃກ້ປະຕູ.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom คลิปนี้ผมเดินทางมาที่เมืองวังเวียงประเทศลาว คลิปนี้เราจะไปพิชิตยอดเขาหินปูนกันครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วังเวียง เดี๋ยวเราจะเรียกรถเพื่อไปที่ผาหนามไซกัน เดี๋ยวเราไปคุยกับคนรถลาวกันก่อนเลย สบายดีไอ้
สบายเจ้า
ไอ้ซื้อหยาง
ชื่อแสง
ซื้อแสน เออเดี๋ยวเราจะไปผาหนามไซ ไกลบอกครับ
นี่นี่ไปกับประมาณ
จากตัววังเวียง
เออจากตัวเวียงประมาณแปดโล
แปดโล อ๋อ แล้วเนี่ยตอนนี้มาขึ้นกลางวันเลย ส่วนใหญ่เขามาขึ้นกลางวันกันไหมไอ้
ขึ้นกลางวัน
มีไหม
ขึ้น
บ่ายๆอย่างเงี้ย
มาตอนบ่าย
มีอยู่นะ โอ้ส่วนใหญ่เห็นเขามาเช้าไง
มาเช้ากะเช้าแชะ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ผมมาถึงเวลาเนี้ยแต่ยังไงผมก็ต้องขึ้นตอนบ่าย เดี๋ยวไอ้แสงไปส่งผมที่ผาหนามไซเดอร์
โดย
ขอบใจหลาย
ขอบใจ
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood.
ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงทางเดินขึ้นผาหนามไซ ดูจากรถที่จอดแล้ว ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาในช่วงบ่ายนี้เยอะมากเลยทีเดียว
Have some concentration. And if I make a
ผาหนามไซจะเปิดตั้งแต่เวลาตีห้าไปจนถึงห้าโมงครึ่ง มีระยะทางเดิน สามร้อยแปดสิบ เมตร โดยจะเก็บค่าเข้า สองหมื่น กีบ เทียบเงินไทยช่วงที่ผมไปก็ประมาณ สามสิบห้า บาทครับ
Wake up. Today's gonna be
เมื่อได้ตั๋วมาแล้ว ก็เริ่มขยับเท้าก้าวเดินกันเลยครับ เดินขึ้นเขาโดยเฉพาะช่วงร้อนๆแบบนี้ สิ่งที่ห้ามลืมนำมาคือน้ำดื่มนะครับ สำหรับเส้นทางเดินจะเป็นเส้นทางธรรมชาติโดยสมบูรณ์ ไม่มีการทำบันไดปูนหรือบันไดเหล็กไว้แต่อย่างใด มีป้าย หนึ่งร้อย เมตร ทีแรกก็เข้าใจว่าเหลือระยะทางอีก หนึ่งร้อย เมตร แต่จริงๆแล้วก็คือเราเพิ่งขึ้นมาได้ระยะทาง หนึ่งร้อย เมตรครับ มีนักท่องเที่ยวที่กำลังขึ้นและเดินสวนลงไปตลอดทางครับ
All the bad for the good in my head when I'm lost. Uh, yeah, so I'ma Fake it till I make it. Positive.
ตอนนี้อยู่บนเส้นทางขึ้นผาหนามไซนะครับ ยังอีกไกลครับ แต่ผมเริ่มเห็นยอดแล้ว อยู่บนนี้ เดี๋ยวค่อยซูมให้ดู นั่น อยู่บนนู้น
They'll never stop.
เมื่อขึ้นมาถึงยอดผาหนามไซ จะมีศาลาให้นั่งพักหลบแดด แต่ก็มีบ้างบางคนที่เลือกที่จะยืนพักกลางแดด
Positive thoughts are overtaken, I got patience.
วิวบนยอดผาหนามไซสวยสุดๆไปเลยครับ สามร้อยหกสิบ องศาของแท้ เบื้องล่างเป็นพื้นที่เกษตร ล้อมรอบด้วยแนวเทือกเขาหินปูน กว่าจะขึ้นมาถึงยังเหนื่อยเลย ต้องถ่ายรูปให้คุ้มครับ ว่าแล้วก็หาทำเลเก็บภาพกันเลย
Man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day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 .
ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.